เอา
แล้วคนที่สาม
เอาสีขาว คนสุดท้ายอ่ะ
ทำไมมันเป็นห้าเฉด
เดี๋ยวตาหน้านับดาวค่อยเล่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตาเรากัด
เอาแล้วเอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ออกัสอย่าจำปีลง นะ
เอากัดเอากัดเอากัด
เอากัด อุ้ยปันคนที่สองไม่ใช่เหรอ ปันที่สอง
ใช่
กัดที่สามคนที่สี่กัดวางเร็วๆโอ้เร็ว โอ้
เฮ้ย
เอ้ยมีคนแรกว่ะ
จะมีอย่าเสียงดังสิคือเสียงดังเหมือนป้าข้างบ้าน
เร็วอะไรกัด
ไม่ใช่ป้าคนนี้นะ
เราเอาฉัน
แล้วเราลงแล้ว
เอ้า
เอ้า
อย่างวะ
อุ้ย
ปันปันเหมาเลย
นี่มาร้านนั้น
เนี่ย อะไรอ่ะ
เอาไป
โอ้ยกำไรน้อยกำไรน้อยเดี๋ยวถูกอ่ะ
โอ้ เธอต่อไปเรา
ไม่
ยังไม่ได้ลง
เราคนแรก
ปันปะ ใครลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออ
หยุด
กัด
กัสอย่าพึ่ง
แล้วเธอเอาการลงแล้วใช่ไหม
ไม่เราคนแรก
จำปีลงแล้วก็ใคร
ปานคนที่สอง
จะไปลง
อ่ะปันลง
ครั้งที่สอง
เอากัดคนที่สามคนที่สี่
เอานั่งสลับกันสินั่งนั่งให้มันนั่งให้มันถูกปันปันสลับกับออกัสเร็ว
ไม่ เอา
ปานมาจากกัด
ออกัสอย่าพึ่งสิหนูนะ
อะไร
ปุนอ่ะลงลงแล้วเป็นปีทีเนี้ย ออกัสต้องรอคิวสิลูก
ตาปัน โอ้ยกัด
เฮ้ยเอาไปเลยเอาไปเลย
อุ้ยปันไปเลย
อ่ะออนิวมาแล้ว เอาใครทีเนี้ย
แล้วก็ต่อไป
เอาการลง
จำปี
หรอเชียเปีย
ลงแล้ว เอาการลงแล้ว
อ้าวปันปัน
ป้าหนูเหรอ เมื่อกี้กัดลงก่อนหนูอีกแล้วอะ
ตามเธอนั่นแหละ
เอาโอ้ยจำปันปันเหมาหมดเลยอ่ะ
อยู่กัน
หมดแล้ว
อ่ะ
เฮ้ย
ปุนปุนลงก่อนไม่ใช่เหรอปุนปุนลงยัง
ไม่ปู
คนที่สี่
หนูคนที่หนึ่งแต่กัดชอบลงก่อน
อ่ะ
ไม่หนูจะบอกนะให้
หนู
จะปีลงปันลงแล้วเอาการแล้วจะปีก็ออกไปจำปีเลยหนูยังไม่ได้ลง
ไม่เอากัดลงก่อนเราอีก
เอาตานี้ใครชนะออกัสชนะ
ชนะ
โอ้อะไรอ่ะโอ้อะไร
โอ้เขาแข่ง
อ่ะเอามาเอามา
กับจำปี